คุณครูครับ มีคนบอกว่าช่วงหน้าหนาว อาบน้ำขันแรกมันจะหนาว
ก็จริงนะคะ
แต่ผมก็ตักขันแรกทิ้ง แล้วอาบขันสอง มันก็หนาวเหมือนเดิมครับ
โอ้ยไม่ใช่ขันแรกแบบนั้น โอเค หัดท่องไว้นะ มีคำถามอะไรไหมคะ
พยัญชนะตัวไหนที่มีมารยาทดีที่สุดครับ
มีด้วยเหรอ ตัวดีป่ะ
ผิดครับตัว อาร์ ครับเพราะตัว อาร์ ต่อคิวตลอดไม่เคยแซงคิวเลยครับ
เวลาขับรถทำไมเราต้องมองซ้ายทีขวาทีล่ะครับครู
ก็เพื่อความปลอดภัยไงคะ
ผิดครับ
ผิดได้ไงคะ
ก็เพราะเรามองพร้อมกันไม่ได้เลยต้องมองซ้ายทีขวาทีไงครับครู